สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่าน FC ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้ไข ปัญหากล่อง ดิจิตอลนะครับของ AJ นะครับ สัญญาณคุณภาพไม่ดีนะครับ ซึ่งเป็นแผงดิจิตอลนะครับ ใช้แผงดิจิตอลนะครับ เป็นเสาอากาศนะครับ ตอนนี้ คืออาการตอนนี้คือ <coughs> นี่นะครับ คือสัญญาณ ต่ำนะครับ สัญญาณต่ำมากเลย มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ สัญญาณอาจจะมาไม่แรงนะครับ คือมันไกลมากเลยนะครับ แต่สำหรับท่านที่อยู่ใกล้เครื่องส่งนะครับ ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ แต่วิธีแก้ไขให้รับสัญญาณที่ดีขึ้นของ กล่อง AJ กล่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะกด info นะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ บางครั้งก็มานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำนะครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังของกล่อง AJ กล่องดิจิตอลนะครับ ที่รัฐบาลแจกนะครับ นี่คือสายอากาศนะครับที่เป็นเสานะครับ เดี๋ยวผมดู info ใหม่นะครับ ไม่มีนะครับ วิธีต่อนะครับ เราก็ต่อนี่คือ ตัวแจ็คนะครับ แจ็คตัวนี้เราต่อลงกาวเลยนะครับสำหรับแท่นเหล็กนี้นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ นี่ครับเหล็กตัวนี้นะครับ ให้ท่าน ต่อหรือเชื่อมบัตรจีลงกาวเลยนะครับ ลงตัวถังนี้เลยนะครับ หรือ หาสายไฟนะครับ พันใส่น็อตตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ยังค้างอยู่นะครับ ภาพมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ คือสัญญาณอ่อนมากเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ไกลเครื่องส่งนะครับ ตัวที่เสียบสายอากาศนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพันให้ดูก่อนนะครับ พอดีผมทำงานมือเดียวนะครับ ตอนนี้ถ่ายกล้องด้วย ทำด้วยนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเชื่อมบัตรจีลงเลย ติดตัวถังนะครับ ติดกล่องเลย กล่อง body ตัวนี้นะครับ ตัวเหล็กนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็ได้ต่อสายไฟลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ คือสายไฟปกติต้องเชื่อมติดเลยนะครับ ติดช่องเชื่อมเหล็กตัวนี้นะครับ ที่เป็นที่เสียบสายอากาศนะครับ แล้วก็มาขันใส่น็อตตัวนี้คือน็อตมันก็ขันลงโครงเหล็กอยู่แล้วนะครับ ก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดสัญญาณดูครับว่าสัญญาณขึ้นเท่าไหร่นะครับ จากสัญญาณไม่มีเลยนะครับ ตอนแรกก็มีประมาณ 30% นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ช่องเมื่อกี้นี่นะครับ เดี๋ยวดู info นะครับ กด info นะครับ ตัวนี้นะครับ กดใส่กล่องเลย ผ่านมานะครับ เฉพาะกล่อง AJ นะครับ กล่องอื่นก็ ไม่รู้นะครับ ยังไม่เคยเจอนะครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ ดูสัญญาณครับ ดูข้างล่างนะครับ ความแรง คุณภาพของช่องสัญญาณนะครับ ก็ขึ้นมา 98% คือเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ ด้านบนไม่เป็นไรครับพอให้มีนิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ทางนี้อันนี้คือช่อง3นะครับ ถ้าเอาตัวนี้ออกก็คือสัญญาณหายนะครับ ก็ ลองทำดูนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ที่สัญญาณไม่ค่อยดี ก็ลองต่อ ตัวแจ็ค ตัวที่เสียบสายอากาศนะครับ ลงกาวนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า สัญญาณจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ถ้าสัญญาณอ่อนจริงทำได้นะครับ ระยะทางไกลๆรับได้นะครับ ของ AJ นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เรามีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ AJ รุ่นนี้นะครับ รุ่นรัฐบาลนะครับ รัฐบาลแจกนะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับการ รีวิวการแก้ไข สัญญาณอ่อนนะครับของ AJ นะครับ สวัสดีครับ